ในออนไลน์คอร์สบทนี้ครับจะเป็นการเก็บตกครับ ผมจะเอาสิ่งที่ผมอยากพูดอยากอธิบาย มาตอบคำถามในบทนี้ให้หมดครับ อะไรก็ตามครับที่ผมได้อัดเอาไว้ คิดว่าอยากจะพูด คิดว่าอยากจะใส่ลงไปในหลายบทก่อนหน้าทุกบท แต่ไม่สามารถใส่ลงไปได้เพราะเงื่อนไขด้านเวลาต่อบท เราจะคุยกันในบทนี้ให้จบครับ คือเรื่องเสียงพรึบของไมโครโฟนเนี่ยมันจะมีเสียงพรึบ2แบบนะครับ พรึบแบบที่1ก็คือพรึบลมครับ มีลมวิ่งเข้าหาไมโครโฟนเช่น อะไรแบบนี้ อันนี้เนี่ยครับเราจะไม่เรียกมันว่าเสียงพรึบ เราจะเรียกมันว่าเสียงลม ลมล้วนๆเลยครับ คุณเอาไมโครโฟนไปใช้ในที่ที่ลมเยอะ ลมพัดเข้าไมค์ปุบปับปุบปับปุบปับ อันนั้นครับคือเสียงลมหรือ wind noise ครับ ส่วนเสียงแบบที่2เนี่ยครับ มันจะเกิดจากการสะกดคำเป็นหลักครับ เสียงพยัญชนะภาษาไทยที่ต้องห้ามสำหรับไมโครโฟน ซึ่งไม่สามารถกันเสียงพรึบได้ก็คือ พือ ทือ ชื่อ พอพาน ทอทหาร และชอช้างครับ อันนี้ครับคือเสียงพรืบอย่างแท้จริง หรือ plosive นั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าคุณได้ดูวิดีโอบล็อกของผมตอนที่ผมรีวิวไมโครโฟนเนี่ย ผมก็จะมีการทดสอบพืชชื่อพวกนี้โผล่เข้ามาด้วยครับ นั่นเป็นเพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องรู้ความสามารถของไมโครโฟน ในการตัดเสียงพรืบเหล่านี้ออกไปนั่นเอง เพราะมันเกี่ยวเนื่องกับการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง ภาษาอังกฤษครับสำหรับเสียงพรืบก็คือ plosive นั่นเองครับ แต่ทีนี้ครับการที่เราจะป้องกันเสียงลมและเสียงพรืบไม่ให้เข้าไมโครโฟนเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่คล้ายคลึงกัน แต่ผมบอกเลยครับว่ามันไม่ได้คล้ายคลึงกันอย่างที่คิดเอาไว้เสมอไปครับ คืออย่างเวลาที่ลมเนี่ยมันพัดเข้าหาไมโครโฟน ส่วนใหญ่แล้วครับ ตอนที่ลมตกกระทบกับไมโครโฟน หรือวิ่งเข้าหาโดนตัวไมโครโฟนเนี่ย พื้นที่หน้าตัดของตัวไมโครโฟนไม่ว่าจะด้านใดก็ตามหรือทุกด้าน มักมีอัตราส่วนเล็กนิดเดียวครับ เมื่อเราพูดถึงกระแสลมตรงนั้น นั่นหมายความว่าความหนาแน่นครับ intensity หรือความกระชับของลมที่วิ่งเข้าหาไมโครโฟนเนี่ยจะอ่อนมากๆครับ แต่ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับเสียงที่ออกมาจากปากเนี่ยเช่นพืชทื่อชื่อพวกนี้เนี่ย เวลาที่มันวิ่งเข้าหาไมโครโฟนครับ ลมเหล่านี้เนี่ยมักมีอัตราส่วนพื้นที่ผิวเล็กกว่าน้อยกว่าตัวไมโครโฟนอยู่แล้ว หรืออาจจะใกล้เคียงกัน มันทำให้เกิดเสียงพรึบที่มีความกระชับ และมีความรุนแรงเป็นระยะเวลาสั้นๆ ลักษณะของการแก้ไขปัญหาจึงแตกต่างกันครับ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังเจอกับปัญหาเสียงลมจากการใช้งานไมโครโฟนในชีวิตประจำวัน สิ่งที่สามารถแก้ไขได้ครับก็คือการใช้โฟมฟองน้ำหรือ windscreen เป็นตัวตั้งนั่นเองครับโฟมหรือฟองน้ำเนี่ยครับมันจะเป็นตัวพื้นฐานที่สุดครับเพราะว่ามันน้ำหนักเบาพกพาง่ายไม่ต้องคำนึงถึงอะไรมากมายนักคุณแค่สวมเข้าไปมันก็สามารถคุมลมได้แล้วนั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามครับอย่างไรก็ตามเนื่องจากว่าการที่เราเนี่ยเอาไมโครโฟนไปใช้ในที่ที่มีกระแสลมที่ค่อนข้างแรง บางครั้งครับมันก็แรงจนกระทั่งทะลุฟองน้ำเข้าไปได้มันก็จะมีตัว windscreen เวอร์ชันที่2เวอร์ชันที่2เนี่ยครับมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับเราชอบเรียกกันว่าขนแกะขนแมวขนอะไรก็ว่ากันไปนะครับไอ้ขนตรงนี้เนี่ยครับ Rode ก็มีให้เหมือนกันครับ ขนเนี่ยหน้าที่ของมันครับนอกจากที่มันจะกันลมแล้วไม่ให้เข้าไปถึงตัวไมโครโฟนไอ้ตัวขนขนตรงนี้เนี่ยครับเวลาที่ลมมันพัดมามันก็ขยับไปตามลมด้วยครับช่วยลดแรงกระแทกแล้วก็ช่วยผ่อนครับและหักเหกระแสของลมให้มันพ้นตัวไมโครโฟนไปด้วยนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณกำลังเจอกับปัญหาเสียงพรึบจากการสะกดคำพืชชื่อพวกนี้เนี่ย วิธีการแก้ไขปัญหาครับที่ work และชะงัดงันที่สุดก็คือการใช้สิ่งที่เรียกว่า Pop Filter Pop Filter เนี่ยครับก็คือเป็นสะดึงครับ แล้วก็มีถุงน่องขึงอยู่ซึ่งเราจะ DIY ก็ได้แต่ปัญหาของ DIY ก็คือตัวเนื้อถุงน่องเนี่ยแล้วก็ความตึงในการขึงมันอาจจะทำให้เสียงเนี่ยถูกดูดไปครับทำให้เสียงมันอับลงซึ่งแน่นอนแหละว่าอุปกรณ์ที่เป็นมืออาชีพอย่างของ K&M เนี่ยมันก็จะสามารถรักษาคุณภาพเสียงเอาไว้ได้เยอะมากกว่านั่นเองครับอีกวิธีหนึ่งครับที่สามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ก็คือเราก็เอียงไมโครโฟนครับประมาณ 45 องศา แล้วเราก็พูดเข้ามาในลักษณะนี้เพื่อให้เสียงของเราเนี่ยมันผ่านด้านหน้าไมค์ไปครับไม่เข้าไปข้างในตัว voice หรือแคปซูลของไมโครโฟนนั่นเองแต่กรณีของ PreSonus PD70 ตัวนี้เนี่ยครับผมกล้าพูดต่อหน้าเลยครับเพราะว่ามันออกแบบมาค่อนข้างดีเสียงลมพึบๆของผมเนี่ยไม่เข้าไปข้างในเลยครับมันช่างเป็นไมโครโฟนที่เข้าใจทำมากและราคาเนี่ยไม่ถึงหมื่นด้วยครับส่วนวิธีสุดท้ายครับก็คือการใช้ฟองน้ำครับทำไมผมถึงบอกว่าฟองน้ำเนี่ยเป็นวิธีสุดท้ายเอาอย่างนี้เลยครับ เวลาที่เสียงพรึบเนี่ยมันวิ่งเข้าหาฟองน้ำมันมีความกระชับครับมันมีแรงครับมันมีความหนาแน่นมันมีมวลมันมี intensity ค่อนข้างมาก ถ้าเกิดมันไม่ทะลุฟองน้ำลงไปถึงหัวไมโครโฟนมันก็ทำให้ตัวฟองน้ำเนี่ยครับสั่นแล้วสร้างเสียงด้วยนั่นเองครับ วิธีที่ดีที่สุดเลยครับถ้าคุณจะใช้ฟองน้ำก็คือว่าให้คุณซ้อนฟองน้ำหลายๆชั้น แล้วให้แต่ละชั้นเนี่ยครับมีระยะห่างกันเว้นด้วยอากาศประมาณหนึ่งครับ อันนี้แหละครับคือวิธีที่สามารถแก้ไขได้แต่ว่ากว่าที่คุณจะแก้ไขได้เนี่ยเสียงของคุณก็จะอับลงครับชู่ลงจากการใช้ฟองน้ำหนาหลายชั้นแล้วนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าคุณถ่ายทำอยู่กับที่ครับ คุณอยู่ในห้องอย่างห้องที่ผมอยู่ณขนาดนี้เนี่ย แล้วคุณรู้สึกว่าในห้องเนี่ยมันมีเสียงก้อง ไอ้เสียงก้องตรงนี้เนี่ยครับ ถ้าเราไม่อยากที่จะทำ acoustic treatment ไม่อยากที่จะเอาอุปกรณ์ที่เป็นวัสดุซับเสียงเข้ามาใส่ในห้องเนี่ย มันก็พอมีวิธีแก้อยู่ครับ ส่วนใหญ่แล้วครับ ผมจะแนะนำให้ใช้ผ้านวม ผ้านวมที่เราใช้นอนนั่นแหละครับ แล้วก็ใช้หนาๆหน่อยเอามาขึงครับ อยู่บนราวเหล็กบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ล้อมรอบเลยครับ ในบริเวณที่เราเนี่ยไม่อยากให้กล้องเห็น ส่วนใหญ่แล้วครับมันก็จะ save ไปได้ประมาณสัก 30 หรือ 40%แล้วของเสียงก้องที่มี แต่ถ้าคุณอยากจะให้มันลดมากกว่านี้ครับ คุณลองเปลี่ยนวัสดุที่พื้นครับ จากที่มันเป็นอะไรก็ตามซึ่งสะท้อนเสียงได้เช่น ลามิเนตเนี่ยครับไปเป็นพื้นพรม ก็สามารถที่จะลดลงไปได้สักประมาณ 10%ครับ ต่อไปอีกครับ ถ้าคุณอยากจะทำต่อจากนี้ครับ คุณก็เริ่มที่จะหาอุปกรณ์อะไรก็ตามครับ มาใส่ครับเสริมเข้าไปเรื่อยๆ ให้พื้นผิวที่มันเรียบเนี่ยมันเริ่มไม่เรียบในห้องเช่น ชั้นหนังสือ หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ มันก็จะทำให้ความก้องลดลงอีกครับ เราสามารถแก้ไขได้อย่างง่ายๆ โดยที่ไม่ทำ acoustic treatment แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะ maximize พื้นที่การใช้สอยของคุณ อันนี้เนี่ยคุณต้องจัดการอะคูสติกโดยตรงแล้วครับ และรบกวนเลยครับว่าให้ติดต่อคนที่ทำอะคูสติกโดยตรงนะครับ อย่าทำเอง เพราะทำเองเนี่ยคุณอาจจะเจอห้องที่พูดแล้วเหนื่อยทำให้คุณเปลืองเสียงแล้วคอแหกได้ครับ ส่วนในกรณีของเสียงภายนอกเนี่ยครับ เช่น กรณีนี้ครับในห้องสตูดิโอห้องนี้เนี่ยมันมีเสียงเครื่องปรับอากาศอยู่ อันนี้เนี่ยแก้ไม่ได้ครับ แก้ไม่ได้จริง ๆ ครับ คุณต้องจัดการที่ต้นทางเลย ผมเข้าใจดีครับว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยมี in-ear monitor ที่ผู้ผลิตเจาะจงมาว่า สามารถใช้สำหรับตรวจทานเสียงได้ไม่ว่าจะอยู่ในสตูดิโอหรือว่าอยู่ในงานแสดงสดก็ตาม เข้าใจดีครับ แต่สาเหตุที่ผมไม่นำมาพูดในออนไลน์คอร์สทั้งหมดตรงนี้เนี่ยนั่นเป็นเพราะว่ามันแพงครับ อันนี้อย่างที่หนึ่งเลยครับ มันแพงเพราะว่ามันต้องใช้ driver หลาย ๆ ตัวครับใส่ลงไป เพื่อให้มันครอบคลุมความถี่เสียงที่มนุษย์เราได้ยิน และ meet standard ของการเป็นหูฟังมอนิเตอร์นั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยอยากจะได้หูฟัง in-ear monitor ซึ่งเป็นมอนิเตอร์ตรง ๆ เลยนะ ที่มีความละเอียดละออ แล้วก็คุณภาพเสียงใกล้เคียงกับตัวหูฟัง Sennheiser HD 280 ที่ผมชอบมาก ๆ ตัวหนึ่งเนี่ย ตัวนี้ราคาประมาณ 7,000 ไม่เกินนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อ in-ear monitor เพื่อให้ได้เสียงที่ใกล้เคียงกัน คุณเตรียมตัวคูณเข้าไปได้เลยครับ ประมาณ 5 ขึ้นไป 5 เท่าขึ้นไปโดยประมาณครับ ผมก็เลยไม่เอามาคุยครับ และอย่างที่ 2 เลยครับก็คือว่า พื้นที่หน้าตัดของไดอะแฟรมลำโพงเนี่ย มันเล็กมากครับ เมื่อเทียบกับหูฟังทั่วไป แล้วก็ลำโพงสตูดิโอมอนิเตอร์ถึงแม้ว่าหูฟัง in-ear monitor ตัวนั้นเนี่ยจะมีรายละเอียดลงไปได้จนถึงเสียงต่ำ แต่ว่าคุณภาพของเสียงต่ำหรือเสียงเบสเนี่ยมันก็ไม่สู้หูฟัง dynamic ทั่วไป หรือลำโพงสตูดิโอมอนิเตอร์ทั่วไปหรอกครับ คือเรื่องของการประมวลผลเสียงด้วยซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมทำเพลง หรือว่าโปรแกรมตัดต่อ หรือว่าโปรแกรม live streaming เนี่ยเข้าใจดีครับ สามารถทำได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ สาเหตุที่ผมเนี่ยใช้มิกเซอร์ข้างนอก หรือว่าใช้มิกเซอร์ที่มีซอฟต์แวร์ในคอมพิวเตอร์ปรับให้ดูเนี่ยมันเป็นเรื่องของ learning curve ล้วนๆเลยครับ คือผมเนี่ยมีประสบการณ์ที่ไป training ให้กับคนที่ทำ online content หลายคน เวลาที่ผมเนี่ยเปิดซอฟต์แวร์ขึ้นมาที่เขาอยากจะใช้ หรือเขามี license อยู่แล้ว แล้วพยายามอธิบายครับว่า ตรงนี้เนี่ยปรับอย่างไร ตรงนี้คุณต้องมองอย่างไรอะไรอย่างไร คุณจะต้องรู้สัญญาณจากตรงนี้ไปตรงนี้อะไรประมาณนี้ มันค่อนข้างใช้เวลานานครับที่จะเรียนรู้ครับ ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ครับ เราใช้มิกเซอร์ทำให้ดูเลย ไม่ว่าจะเป็นมิกเซอร์อนาล็อกล้วน หรือว่ามิกเซอร์ที่เราสามารถใช้ซอฟต์แวร์ปรับได้ และแน่นอนล่ะครับว่าเมื่อผมทำให้คุณดูแบบนี้เนี่ยมันง่ายขึ้นเป็นกองเลยใช่ไหมครับ และนี่แหละครับก็คือวัตถุประสงค์จริงๆของผมครับที่ทำทุกอย่างผ่านอุปกรณ์ข้างนอก คือคุณจะไปทำเองก็ได้ครับด้วยซอฟต์แวร์ หรือคุณจะทำแบบผมก็ได้ มันก็ได้ทั้งคู่นั่นแหละครับ แต่ทีนี้ครับมันก็จะมีความแตกต่างของการใช้งานอยู่ดังต่อไปนี้ครับ ถ้าคุณเอาสัญญาณเสียงเนี่ยไปใช้ทันทีเช่นออก live streaming อะไรประมาณนี้ แน่นอนล่ะครับว่าอุปกรณ์ภายนอกเนี่ยที่เราสามารถปรับค่าได้ทันทีทันใด มันน่าจะเป็นอะไรที่วิเศษวิโสไม่น้อยใช่ไหมครับ มันทำให้เราเนี่ยทำงานเร็วขึ้นอย่างแท้จริงครับ แม้ว่ามันจะเป็นมิกเซอร์ที่มีซอฟต์แวร์ในคอมพิวเตอร์ก็ตาม เมื่อเทียบกับตอนที่เราเนี่ยเลื่อนเมาส์ครับ แล้วก็เข้าไปในคำสั่งต่างๆ ในซอฟต์แวร์ตัดต่อ ในซอฟต์แวร์ทำเพลง ในซอฟต์แวร์จัดการเสียง แล้วก็ค่อยๆเขี่ยขึ้นมา บางทีเนี่ยมันก็ไม่ทันการครับ และในเวลาเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยต้องการที่จะเก็บเสียงเป็นไฟล์เฉยๆ และถ้าเกิดคุณบอกว่าฉันอยากจะไปอยู่ในห้องเงียบๆ แล้วค่อยประมวลผลเสียง มันน่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการที่มานั่งปรับมิกเซอร์หน้างานคำตอบก็คือถูกต้องครับ มันควรเป็นอย่างนั้นครับ ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเนี่ย รบกวนใช้มิกเซอร์แบบเปิดแฟลตนะครับ ถ้ามันมี interface ต่อคอมพิวเตอร์อัดเสียงได้ หรือว่าถ้าเกิดคุณมีเครื่องบันทึกเสียงพกพา หรือ Audio Interface โดยตรงเนี่ย ก็สามารถใช้งานได้เลยครับ ย้ำอีกครั้งครับ ผลที่ได้เหมือนๆกันครับ ถ้ามันเป็นอุปกรณ์ในฝั่ง Professional Audio เหมือนกัน แค่ว่าคุณก็ไปทำก่อนหรือทำหลัง ต้องการความเร็ว หรือต้องการความละเอียดแค่นั้นเองครับ ก็แน่นอนแหละครับว่าเวลาที่คุณเอาอุปกรณ์เสียงเนี่ยมาต่อเป็นทอดๆ ยังไงยังไงครับเสียงซ่าต้องเพิ่มขึ้นครับ เพราะทุกชิ้นล้วนมี self noise เป็นของตัวเอง เคยอธิบายไปแล้วนะครับทีนี้เนี่ยครับ ถ้าคุณใช้อุปกรณ์เสียงมืออาชีพ ส่วนใหญ่แล้วครับ self noise เนี่ยมันจะต่ำเป็นทุนเดิม แต่ถ้าเกิดมันยังมีอีกครับ เราก็มีวิธีที่จะ sink ให้ self noise เนี่ยต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ด้วยการใช้ sine wave 1K นั่นเองครับ ซึ่งมันก็เหมือนกับที่ผมเคยทำให้คุณดูก่อนหน้านั่นแหละครับ เราปล่อย sine wave 1 กิโลเฮิรตซ์เข้าไปในระบบครับ ที่ตำแหน่ง 0 dB บนมิเตอร์อนาล็อกจะต้องเท่ากับลบ 18 dB full scale บนมิเตอร์ดิจิตอลเสมอ ถ้าคุณทำอย่างนั้นได้ครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเสียงที่ได้ก็จะมีเสียงซ่าหรือ self noise ที่ค่อนข้างต่ำอยู่แล้วนั่นเองครับ และถ้าเกิดว่าคุณใช้อุปกรณ์งานเสียงมืออาชีพส่วนใหญ่แล้วครับ จะไม่ใช่ปัญหาเลยครับ การที่เราจะใช้ expander หรือ gate เนี่ยครับ มันจะใช้ก็ต่อเมื่อ ตอนที่เราเงียบเนี่ยเสียงรบกวนยังคงอยู่ครับ เคลียร์นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าผมเนี่ยไปยืนที่สี่แยกไฟแดงแล้วอัดเสียง ถ้าผมพูดตลอดเวลาไม่มีการหยุดเลยแม้แต่ครั้งเดียว เราพูดจ้อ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 ตลอดเวลาเนี่ย มันก็ใช้ expander หรือ gate ไม่ได้ครับ เพราะว่าเสียงที่เราต้องการเนี่ย มันไม่มีช่วงไหนที่มันต่ำกว่า threshold เลย ถูกไหมครับ นี่แหละครับก็คือสถานการณ์ที่ผมไม่แนะนำให้คุณใช้ expander หรือ gate ในงานออนไลน์คอนเทนต์ครับ คืออย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณได้ดูบทที่ 5 ผมได้อธิบายไปอย่างชัดเจนแล้วครับว่า คุณต้องมานั่งดูก่อนนะครับ ว่าไอเสียงที่มันเข้ามาเนี่ย มันถือว่าเป็นเสียงรบกวนหรือไม่ มันดังเกินเสียงที่เราต้องการหรือไม่ มันดังเกินอัตราส่วนที่เราต้องการหรือไม่ หรือว่ามันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเนี่ยกำลังบันทึกหรือไม่ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ แล้วคุณค่อยไปดูว่าเราจะไปจัดการกับมันอย่างไร สมมุติครับสมมุติว่าผมเนี่ยไปยืนอยู่ในโบสถ์พุทธก็แล้วกันครับ ง่ายดีอุโบสถนั่นแหละครับ แล้วก็ผมก็พูดเข้ากล้อง เสียงของผมเนี่ยคงจะก้องไม่เบาใช่ไหมครับ ผมใช้ไมโครโฟนติดเสื้อ รับเสียงก้องเข้ามาประมาณหนึ่ง แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือว่า เวลาที่คนดูเขาดูแล้วเห็นว่าผมเนี่ยอยู่ในอุโบสถ เสียงมันต้องก้องเป็นธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันเป็นเรื่องปกติที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขามีประสบการณ์ ถ้าเป็นกรณีแบบนั้นครับ ผมจะไม่เอาเสียงก้องออกจากเสียงของผมเป็นอันขาดครับ ผมจะไม่ตัดออก ผมจะไม่แก้ไขอะไรทั้งนั้น เพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยกับสิ่งที่เขาได้ยินเนี่ยมันคือสิ่งเดียวกันครับ มันไปในทางเดียวกัน แต่ถ้าสมมติครับสมมติว่าผมเนี่ยยืนอยู่ครับกลางสี่แยกไฟแดง แต่ว่าตรงสี่แยกไฟแดงเนี่ยมีเสียงคนที่เขากำลังขายขนมกล้วยแขกเอางี้ ขายกล้วยแขกอยู่ แต่ว่าเราไม่เห็นเขาอยู่ในซีนหรืออยู่ในเฟรมไอ้อย่างนั้นเนี่ยครับผมอาจจะมองว่าเป็นเสียงรบกวนได้ และผมก็จะพยายามตัดมันออกด้วยกระบวนการอะไรบางอย่างครับ ดังนั้นครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับมันอยู่ที่ว่าคุณตีความเสียงเหล่านั้นเป็นเสียงรบกวนหรือไม่มากกว่า และถ้าเกิดว่าคุณไม่มั่นใจคุณต้องดูครับว่าไอ้เสียงที่มันเข้ามาปนกับเสียงที่คุณต้องการเนี่ยเมื่อคุณเอามาประกบกับภาพแล้ว มันทำให้คนดูรู้สึกมองเห็นไปในทางเดียวกันหรือไม่ สิ่งที่เกิดขึ้นในภาพสอดคล้องกับเสียงหรือไม่ ถ้าสอดคล้องคือจบครับ อย่าแก้เลยครับ เชื่อผม เพราะแก้ทุกครั้งมีผลต่อคุณภาพเสียงทุกครั้ง ผมทำให้คุณดูแล้วใช่ไหมครับ การเทียบเสียงกับภาพเนี่ยครับผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างวุ่นวายครับสำหรับคนทำ online content ถ้าเกิดว่าสภาพแวดล้อมของคุณเนี่ยมันค่อนข้างคงที่ครับ เช่นคุณมีสตูดิโอคุณถ่ายแต่แบบนี้ไม่มีปัญหาหรอกครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันง่ายมาก แต่ถ้าเกิดว่า คุณเปลี่ยนสถานที่คุณเปลี่ยนอุปกรณ์ไปเรื่อยๆ อันนั้นนั่นแหละครับ มันจะเริ่มมีความท้าทายแล้ว คือต้องแบ่งออกมาเป็น 2 สถานการณ์นะครับ สถานการณ์ที่ 1 ครับ คือการ sync เสียงกับภาพในห้อง post production นั่นหมายความว่าคุณต้องบันทึกทุกอย่างมา แล้วคุณค่อยนำมาตัดต่อ ในกรณีนี้เนี่ยครับค่อนข้างง่ายครับ เพราะซอฟต์แวร์ตัดต่อในปัจจุบันเนี่ยครับเราสามารถทาบภาพกับเสียงได้อย่างอัตโนมัติด้วยวิธีต่างๆ ดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ 1 เลยครับคือคุณใช้สิ่งที่เรียกว่า slate ก็คือเป็นตัวที่คัดโชะหน้าตาตามรูปเลยครับ อันนี้เนี่ยครับจะทำให้เราเนี่ยได้เห็นภาพ แล้วก็ได้เห็นเสียงทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอามาทาบแบบ manual ได้เลยนั่นเองครับ อย่างที่2ครับแบบที่ 2 เราใช้สิ่งที่เรียกว่าทาบด้วยเสียงครับ การทาบด้วยเสียงเนี่ยผมจะแนะนำเลยครับว่าก่อนที่คุณจะเริ่มถ่ายให้คุณตบมือ เสร็จแล้วครับพอคุณจะเลิกถ่ายครับ คุณตบมืออีกครั้งหนึ่งครับ พอตบในลักษณะนี้แล้วเนี่ยครับ เสียงการตบมือเนี่ยมันจะรั่วเข้าไมโครโฟนหัวกล้อง และมันก็เข้าเครื่องบันทึกเสียงด้วยพร้อม ๆ กันทำให้ตัวโปรแกรมเนี่ยสามารถ sync เสียงกับภาพให้คุณได้โดยอัตโนมัติ อย่างมากที่สุดครับ มันก็เหลื่อมไปแค่เฟรมหนึ่งหรือ 2 เฟรมเท่านั้นไม่ได้มีอะไรมากมายครับตามประสบการณ์ของผม ส่วนแบบสุดท้ายครับอย่างสุดท้ายเลยครับ อันนี้มืออาชีพใช้กันครับก็คือ Time Code ครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมเนี่ยก็จะไม่อธิบายเยอะเพราะว่ามันอยู่เลยจุดที่คนทำ online content ส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำกัน เนื่องจากว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยครับมันมีการนับสัญญาณนาฬิกาที่แตกต่างกัน การ sync ด้วย Time Code ไม่ว่าจะเป็นการ sync ผ่านสายครับ หรือว่าคุณจะใช้สิ่งที่เรียกว่าตัวฝาก Time Code หรือ Time Code Jammer เนี่ยมันก็จะทำให้เวลาที่วิ่งอยู่ในกล้อง และเครื่องบันทึกเสียงทุกตัวไปในทางเดียวกันครับ ในระดับของเฟรมกันเลยทีเดียวเชียว เวลาที่คุณเอาเสียงกับภาพเนี่ยมาทาบกันในโปรแกรมตัดต่อในกระบวนการ post production มันจะง่ายและแม่นยำมากครับ เฟรมหนึ่งก็คือเป๊ะๆเลยครับ ไม่มีเหลื่อมเลยแม้แต่นิดเดียวอันนี้ professional เขาใช้กันครับ แต่ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ของคุณเนี่ยทำไหว ก็ลองดูครับ มันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าและประหยัดเวลาพอสมควร แต่กรณีที่ 2 ครับ กรณีที่คุณเนี่ยต้องการเอาทั้งภาพและเสียงไปใช้อย่างปัจจุบันทันด่วนเช่น live streaming ผมต้องบอกคุณเลยครับว่าปกติแล้วเนี่ยครับ ภาพเนี่ยมาช้ากว่าเสียงเสมอ เนื่องจากว่าภาพเนี่ยมี Data เยอะกว่าครับ การ process เนี่ยก็เยอะกว่าตามไปด้วยครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเอา HDMI ออกมาจากกล้องต่อเข้า Capture Card แล้วค่อยต่อเข้าคอมเนี่ย ยิ่งใช้เวลามากกว่าเสียงครับ วิธีในการทาบภาพกับเสียงใน live streaming เนี่ยครับหรือว่าในสถานการณ์ใกล้เคียงกันเนี่ยที่ดีที่สุดเลยก็คือการมี delay ครับมีเครื่อง delay machine อยู่กับตัว Delay Machine ตัวนี้เนี่ยครับก็จะคร่อมเสียงครับ และเราก็ปรับไปจนกระทั่งที่ปากกับเสียงเนี่ยตรงกัน แค่นั้นครับ ปกติแล้วเนี่ยครับการที่เราจะบันทึกเสียงดนตรีเพื่องานออนไลน์คอนเทนต์เนี่ย มันมีความซีเรียสน้อยกว่าฝั่ง professional มากครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ง่ายๆ จับเสียงแบบสบายๆครับ แล้วเอามาประมวลผลต่อได้เลย เช่นถ้าคุณมีเครื่องบันทึกเสียงพกพาที่มีไมโครโฟนติดหัวได้เหมือนกับซูมอย่างเงี้ย คุณก็หาตำแหน่งดีๆครับ ฟังแล้วเนี่ยเสียงมันกลมกล่อมกำลังดี แล้วคุณก็วางเอาไว้แล้วจับมาเลยครับ หรือว่าคุณจะจับแยกอย่างผมก็ได้ครับ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยแนะนำถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ของคุณหรือคนของคุณเนี่ยมีไม่พอนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้คุณเหนื่อยกว่าที่ควรจะเป็นและอุปกรณ์ก็เพิ่มขึ้นมากด้วย ต้องดู Production Scale ของคุณดีๆครับว่าคุณรับงานที่เป็นการอัดเสียงดนตรีเพื่อออนไลน์คอนเทนต์เนี่ยบ่อยหรือมากขนาดไหน มีรายได้มากขนาดไหนแล้วคุณค่อยชั่งใจเอาครับ สำหรับผมเนี่ยครับการทำเสียงแบบ surround หรือเสียงเพื่อออนไลน์คอนเทนต์แบบรอบทิศเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลตัวพอสมควรครับ คือถ้าเกิดเราพิจารณาในมุมมองของคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเขาก็ดูด้วยอุปกรณ์ที่เป็นสเตอริโออยู่แล้วครับ ดีไม่ดีครับบางกลุ่มดูด้วย mono เสียด้วยซ้ำครับ ผมก็เลยมองว่าเกินจำเป็นไปเล็กน้อยและอีกอย่างหนึ่งครับ ออนไลน์แพลตฟอร์มเนี่ยหลายทีครับเขาก็ไม่ได้support ส่วนที่เป็น surround มากมายเท่าไหร่นัก แต่ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเทคโนโลยี surround ที่เราสามารถนำมาใส่กับออนไลน์คอนเทนต์ของเราเนี่ยก็มีครับ เช่นแบบ fix ก็ 5.1 7.1 อะไรประมาณนี้ หรือว่าถ้าคุณจะไปแบบไม่ fix ครับ ก็คือพวก Ambisonic ซึ่งในฝั่งของ Zoom แล้วก็ในฝั่งของ Rode เนี่ยเขามีให้อยู่แล้วครับ อันนี้เนี่ยครับเราก็ต้องมี Sound Engineer ที่มีประสบการณ์ครับ และมีความรู้ประมาณหนึ่งมา process เสียงให้ เพราะมันจะไม่ได้ง่ายเหมือนกับที่เราเนี่ยบิด channel นู้นออก channel นี้pan ซ้าย pan ขวาบิดสุด มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นแล้วครับ เทคนิคในการจัดการเสียงสำหรับผมเนี่ย ถ้าเราพูดถึงออนไลน์คอนเทนต์ง่ายนิดเดียวครับ คุณเลือกใช้ไมโครโฟนให้เหมาะสมกับงาน คุณเลือกใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสมกับ Workflow ของคุณเองที่คล่องตัวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คุณต้องคุมเสียงรบกวนให้ได้ตั้งแต่ก่อนกระบวนการบันทึกแล้วนะครับ ถ้าคุณทำอย่างนั้นได้ครับ การประมวลผลเสียงเนี่ยทำได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วมากๆ และไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งซ่อมอะไรเลยด้วยซ้ำเสียงเนี่ยครับบางครั้งครับมันอาจจะมีตำหนิบ้างอะไรบ้างเช่นเสียงน้ำลาย เสียงลมหายใจ คุณอย่าไปซีเรียสเยอะครับ ยิ่งถ้าคุณกำจัดมันออกไปเยอะเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คนฟังรู้สึกได้ถึงความผิดปกติของเสียง และอาจจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าไม่อยากดูอีกต่อไป คือสมองของเราเนี่ยครับมันทำงานอย่างมหัศจรรย์มากครับ มันจะมีประสบการณ์ที่เราเนี่ยฟังอยู่ในชีวิตประจำวัน ฟังอะไรก็ไม่รู้ครับเยอะแยะมากมายก่ายกองเต็มไปหมดเนี่ยนำมาประมวลผล เวลาที่เราได้ยินอะไรเป็นสิ่งเร้า มันต้องนำมาเทียบกับสิ่งที่สมองเราเนี่ยเก็บและเชื่อเสมอนั่นเองครับ ดังนั้นครับ อย่าไปคิดเยอะครับ เตรียมตัวให้เรียบร้อย และถ้าเกิดว่ามันมีอะไรผิดพลาดเล็กน้อยเช่นเสียงน้ำลาย เสียงลม หรือเสียงอะไรก็ตาม ถ้าปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่านครับ อันนี้คือเทคนิคของผมครับ หมดแล้วหมดแล้วจริงด้วยโอเค นี่แหละครับก็คือทั้งหมดครับ ที่คุณสามารถนำไปพัฒนาคุณภาพเสียงในออนไลน์คอนเทนต์ของคุณให้ดีขึ้น ให้สูงขึ้น ให้ทัดเทียมกับฝั่ง broadcast ได้มากขึ้นครับ ไม่มากก็น้อย มันกลั่นกรองออกมาจากประสบการณ์ของผมครับ ซึ่งมีเกือบเกือบ 20 ปี ตั้งแต่สมัยที่ผมเนี่ยยังเป็นเด็กยกของมาจนถึงปัจจุบันนี้ ผมบอกเลยครับว่าสิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การแชร์ครับ และผมอยากจะให้คุณแชร์ไปให้ทุกคนครับที่คุณรู้จักและทำออนไลน์คอนเทนต์ให้เข้ามาดู ผมได้อธิบายทั้งหมดโดยที่ไม่ได้ห่วงวิชาอะไรทั้งนั้น และผมหวังว่าทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยครับจะเป็นประโยชน์กับคนทำออนไลน์คอนเทนต์ทุกคนไม่มากก็น้อยครับ